อย่างตอนนี้เห็นเห็นกันไหมครับ เห็นหน้าจอผมไหม
เห็นแล้วค่ะอาจารย์
อืมแปลกดีเนาะครับอ่ะต่อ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 เลยนะครับเอ่อ ถ้าผมใช้ FigTree นะก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็ สั่ง Open นะครับ แล้วก็ไปเอา .con เมื่อกี้มานะครับ ก็ถามว่า มี node บทหรือกิ่งพวกนี้จะ label อะไรไหมนะครับ ก็เป็น posterior probability นะครับ ผมอาจจะพิมพ์สั้นๆ หรือแล้วแต่ใครจะพิมพ์ก็ได้นะครับ ผมอาจจะพิมพ์ posterior ไปก็ได้นะ หรือยาวๆก็ได้ ไม่เป็นไร probability นะครับ FigTree เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะดีประมาณหนึ่งคือมันมันก็เล่นได้หลายอย่างนะครับจะถ้าถ้าใครไปฝึกเล่นดู มันก็จะจับกิ่งหมุนได้คล้ายๆกันกับกับใน MEGA ก็สามารถทำได้อย่างนั้นเป็นต้น หรือว่าเปลี่ยนเรื่องไซส์ขนาดต่างๆได้นะครับเนี่ย ลูกเล่นต่างๆ ตัวหนังสือก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับอย่างที่เราต้องการคือเราต้องการตัวของ ต้องการตัวของ ตัวเลขปรากฏด้วยนะครับ โอเค มันตัวเล็กนะอ่านไม่ค่อยออกเลยนะ แก้หน่อยสิ เดี๋ยวนี้ผมให้เส้นมันใหญ่ขึ้นหน่อยนึง แล้วก็ตัวหนังสืออยู่ไหนนะ ตัว tip label จะเห็นว่าเวลาเราใช้ control มันจะอยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือ tip label ก็คือตัว label ข้างล่างนี้ก็อาจจะตัวเล็กไปนิดนึง color font เล็กอีก <laughs> โอเคแต่แต่อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยจริงๆตรงด้านนี้สามารถจะใช้ปรับได้ ฉันจะเห็นว่าในใน งานตีพิมพ์หลายๆงานที่เขาใช้ FigTree ในการสร้างภาพพวกนี้ด้วยคือจัดเส้นจัดต่างๆนะครับ น่าจะเรียบร้อยในนี้ได้ที่เราต้องใช้คือตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันยังไม่แตะยังไม่ติดกันนะ มันมีคำว่า node label ใช่ไหมครับนะ พอเราติ๊กคำว่า node label ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเอาตัวเลขต่างๆ ที่ประกบที่ที่ node มาแต่เราจะไม่เอาตัวเขานะครับ เมื่อกี้ตอนแรกเลยที่เขาถามเราว่าค่าค่าที่มีติดมาด้วยเนี่ยคือค่าอะไรแล้วผมพิมพ์เข้าไปว่าเป็น posterior probability เนี่ยงั้นถ้าเรากด node label เนี่ยมันก็จะควรจะให้มาด้วยครับอยู่ตรงนี้ นะปกติมันก็จะมีบอกว่ามันจะบอกว่า node นะครับ node ยาวสั้นแค่ไหน branch กิ่งของ branch เท่าไหร่บ้างซึ่งเดี๋ยวพอไปทำงานอย่างใน บี ของอาจารย์ปูเนี่ยก็จะมีการใช้พวกนั้นแต่ที่เราต้องการคือ posterior probability นี่นะครับ และนี่คือนี่คือเสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้วเราเราสามารถจะ run มิสเตอร์ Bayes ได้นะครับเราสามารถจะ run มิสเตอร์ Bayes ได้แล้วก็เอามาทำในในโปรแกรมอย่าง FigTree แล้วก็ไปใช้งานต่อได้ FigTree เองก็อย่างที่ผมเกริ่นคือจริงๆมันเล่นได้หลายอย่างถ้าใครอยากเล่นไปไปไปแตะบนเส้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีแต่ข้างบนตอนแรกมันไม่มีไม่มีโลโก้เลยนะแต่ว่าถ้าผมกดเนี่ยก็ทำได้แบบ rotate อย่างที่เราทำใน MEGA จะมันหมุนเล่นได้หรือว่าจะ ย้ายที่ย้ายตำแหน่งย้าย route เปลี่ยนสีต่างก็ก็เล่นได้นะครับมันจะทำได้หลายอย่าง ครับ ทีนี้เวลาใช้ FigTree เวลาจะเก็บออกมาก็สั่ง export ได้ ฉะนั้นอย่างบางคนบอกว่าทำทำใน MEGA แล้วไม่สำเร็จ save save เป็น อี เอ็ม เอฟ ไว้ได้บางทีเราอาจจะ export จาก MEGA ไปอยู่ในรูปของของไฟล์ tree จริงๆแล้วเอาเอาโปรแกรมอย่าง FigTree เนี่ยมาเปิดไฟล์ tree นั้น นะครับแล้วค่อยไป export เป็นกราฟิกอย่างเช่นอย่างเคสเนี้ยครับเราสามารถจะ export เป็นกราฟิกที่เราต้องการได้เช่น ที่เราชอบใช้ก็อย่างเป็น อี เอ็ม เอฟ นะครับของ Windows ถ้าเกิดคุณจะไปไว้ใน Microsoft Word นะครับ โอเค ถึงตรงนี้มีใครไม่เข้าใจไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะจะจะทำซ้ำอีกทีด้วยด้วยด้วย MEGA แล้วทีนี้ โอเคนะจากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำซ้ำอีกทีด้วยด้วย MEGA จะเห็นภาพขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากใช้ TreeView X นะครับลองลองลอง search เองลอง Google เองจะชื่อว่าก็ Tree ต้นไม้แล้วก็ View ที่แปลว่ามองแล้วก็ X นะครับมันก็เป็นโปรแกรมง่ายๆใช้ดูแต่ถ้าเกิดใครใช้ FigTree คุณก็สามารถใช้ FigTree ในการการงานได้นะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้เรากลับมาเพราะว่าเดี๋ยวเรางานงานที่เราต้องส่งในคงเดาได้ไม่ยากก็คือว่าก็ต้องเอาข้อมูลที่เป็นงูของเราที่เราทำทำไฟล์นั้นไว้ครับแล้วก็มาลองทำ มิสเตอร์ Bayes แล้วก็ลองทำ tree ดูซิว่าทำได้เปล่านะครับนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตอนตอน export ข้ามมามันจะยากฉะนั้น เราจะเริ่มจาก MEGA นะครับเพราะตอนนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคย MEGA แล้วนะครับว่าทำงานได้ นะครับ นั้นอย่างอย่างอย่าง MEGA ที่เรามีอยู่เนี่ยครับแล้วก็ไฟล์ที่เรามีอยู่ก็น่าจะเปิดได้ฉะนั้นตัวอย่างคือว่าครั้งก่อนเรามีเรามีไฟล์ primate ที่เราเคยทำมาไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ ไฟล์ primate เนี่ยเปิด MEGA ได้เนี่ยนะครับ ซึ่ง ก็คือมันคือไฟล์เดียวกันกับกับเมื่อกี้กับที่เราที่ที่เราเปิดที่เป็นไฟล์ตัวอย่างที่มามากับ มิสเตอร์ Bayes ไฟล์เดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าที่เราเคยทำค้างเอาไว้เนี่ยเราเคยทำตั้งแต่จุด fast คือจุด FASTA format นะครับแล้วคือเราเคยเอาตัว MEGA เนี่ยช่วยในการแปลงให้เป็น เป็น เมก เพื่อจะได้ไปวิเคราะห์ไปทำ phylogenetics ต่างๆทีนี้เราจะทำให้เป็น Nexus ครับอันนี้ค่อยๆค่อยๆดูนะมันก็เหมือนตอนนี้เหมือนจำลองว่าคุณคุณมีไฟล์ snake ที่คุณมีอยู่เนี่ยแล้วคุณจะเปลี่ยนไฟล์ snake ให้เป็น Nexus นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มจาก Sequence Data Explorer นะครับอันเดิมนะ แล้วก็เราก็จะ export นะครับ คำศัพท์ก็คือให้ export ฉะนั้นถ้าถ้าเวอร์ชันเก่ากว่านี้เวอร์ชันเจ็ดมันมันก็จะอยู่อยู่ถัดลงมาสัก สองสามบรรทัดเนาะแต่ว่าหลักการในการคำศัพท์คือคำว่า export นะครับ ตอน export เนี่ยมันก็มีนะครับ ให้เลือกว่าจะเป็นแบบไหนได้นะ คุณจะเห็นว่า format ที่มันมีของเดิมของมันคือเป็น MEGA คือมันใช้ของมันเอง แต่ที่เราต้องการต่อไปก็คือว่าเราต้องการไปทำงานใน MrBase แล้วก็อย่างในเลคเชอร์ผมพูดไปแล้วคือว่า มันใช้ format Nexus เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนนะครับจากคำว่า Mega เป็นคำว่า Nexus นะครับ นั่นอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองคือว่าตอนนี้ sequence มันยาวตลอดใช่ไหมครับ จริงๆ มันสามารถจะหั่นเป็นบล็อกบล็อกบล็อกได้ เช่นสมมติยาวยาวเจ็ดร้อยก็หั่นทีละร้อยทีละร้อยก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความแล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าเพื่อเพื่อความง่ายในการทำงานผมอาจจะติ๊กคำว่า interleave output เนี่ยออกก็ได้ครับถ้าถ้าแล้วอันนี้อันนี้ไม่ไม่ค่อยมีผลต่อต่อต่อที่เราทำนะคือถ้าถ้าเอาคำว่า interleave ออกเนี่ยมันก็จะเป็น sequence ยาวเลย แต่ถ้าใครชอบเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเนี่ยก็มันจะติ๊กคำว่า interleave เอาไว้มันก็จะโดนตีเป็นบล็อกบล็อกแต่ไม่มีผลต่อการวิเคราะห์นะครับนะต้องบอกนั้นก่อนนะ แต่ผมชอบเอาออกเพื่อความง่ายของผมนะครับ อ่า แล้วกดโอเคนะครับ แน่นอนมันก็จะเป็นการเซฟนะครับเซฟไฟล์นะครับ เหมือนเดิมก็เราก็เราก็จะเซฟไว้บนแล้วแต่ที่เราจะทำนะครับ ก็เซฟไว้บนอ่าบนเครื่องเราก็ได้นะครับ ผมก็สั่งเซฟไปบนหน้าจอผม บอกว่าอยากเห็น result ไหมนะครับ result หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยมันไม่เหมือนเป๊ะๆกันกับที่ที่เราเปิดดูตัวอย่างที่มากับ MrBase แต่แรกนะครับโอเคผมผมจะปิดไปนะครับ จะ want to close close yes นะครับ create one no นะครับอ่ามีคาอยู่โอเคอ่าทีนี้สิ่งที่เราจะทำกันคืออย่างนี้ครับ อ่า นี่คือตัวที่เรา export ด้วย Mega มาแล้วคุณจินตนาการว่าคุณคุณมีไฟล์ Snake คุณเนี่ยครับ แล้วคุณ export ออกมาเนี่ย ครับพอ export มาเรียบร้อยแล้วมันเป็น Nexus ก็จริง แต่เป็น Nexus แบบที่ Mega เป็นคนทำให้ แล้วผมพบว่านะครับต้องบอกต้องบอกว่าผมพบว่า แล้วผมพบว่าเมื่อเอาไปเปิดด้วย MrBase ตรงๆ มันเปิดไม่ขึ้น <laughs> ลองดูนะครับ นี่ตอนนี้ผมใช้ใช้ตัว Notepad ในการเปิดดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้า Mega เนี่ยมันมันมันเขียน pulp อ่า Nexus อีกแบบหนึ่งนะครับ คือมันมันแยก เป็นส่วนของ Taxa นะครับ เอาไว้บล็อกหนึ่ง นะครับ แล้วมันก็แยกส่วนของ Character ไว้อีกบล็อกหนึ่ง แล้วค่อยเป็นส่วนของ Matrix นะครับ Matrix ยาวๆมาจนถึงข้างล่างนะครับ เออแล้วก็ปิดคล้ายๆกันนะครับ นะ เราอาจจะลองดูก็ได้นะครับ เราจะลองดูก็ได้ สมมติว่าผมผมเอา Mister Bay มาปุ๊บนะครับ แล้วผมจะใช้ขั้นตอนเป็นไงครับ ขั้นตอนคือว่าผมก็ต้องเอาเจ้า primate อันใหม่นี้ที่ผมทำเนี่ยไปไว้ใน Mister Bay นะครับเดี๋ยวผมผมก็จะเปลี่ยนเป็นเลขให้มันจะได้ไม่ไม่ไม่พลาด primate สองนะครับ จะได้เห็นภาพนะ โฟลเดอร์ Mister Bay ที่เราเคยมีอยู่นะครับ ผมเอาไปไว้ในโฟลเดอร์นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา กลับไปดูในโฟลเดอร์นะครับ ก็จะเห็น นะ เมื่อกี้มีที่เราทำงานไว้ใช่ไหมครับเรามีทำงานจากจากจากไฟล์ที่ Primate ที่มันมันแถมมาให้ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้อะไรออกมาเพิ่มเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ Primate สองผมไว้ในโฟลเดอร์นั่นแหละเพื่อจะได้ทำงานได้นะครับแล้วผมก็เปิด Mister Bay ขึ้นมา แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะได้ไม่ใช่เหรอนะครับ ก็ลองพิมพ์ execute execute นะครับ แล้วก็ primate นะครับ ถ้ามีตัวใหญ่ก็ต้องพิมพ์ตัวใหญ่ตามให้ครบนะครับ primate สอง next นะครับ ตามชื่อเนี่ยมันมันค่อนข้างจะตรงกันแล้ว มันน่าจะไม่มีปัญหานะนะครับ พอกด enter พอกด enter กลับกลายเป็นว่ามันอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ มันไม่เข้าใจวิธีการเขียนแบบแบบแบ่ง แบบแบ่งที่เป็นแบ่งเป็น บล็อกทางด้านของ taxon ด้านของ character ออกจากกันนะครับ ถ้าถ้ายังจำได้ตัวที่แถมมาด้วยเนี่ยนะครับ มันจะ สั้นๆแค่นี้เลยนะครับ สั้นๆแค่นี้เลย ขณะที่ตัวที่เรา ให้มัน export จาก Mega มันจะยาวนี้เลยนะครับ งั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับสำหรับงานงานการบ้านเรางาน Snake เรานี่คือ คุณต้องเปลี่ยนตรงนี้ ให้มันเหมือนกันกับตัวต้นแบบที่อยู่ใน ไฟล์ที่แถมมานะครับนะ ก็ก็ไม่ยากก็ไม่ยากไม่มีอะไรมากครับ แค่แค่ดูดูดูรูปแบบเป็นต้นแล้วก็ลองใช้ตามนะครับ ที่ผมจำได้นะครับ ก็คือว่ามันจะมันจะเป็น บล็อกที่ชื่อว่า begin data นะครับ นะ ฉะนั้นอย่างอย่างบล็อกที่มันมีมันเคยมีบล็อก begin taxa เนี่ยผมก็จะเป็นคำว่า taxa เนี่ย ให้กลายเป็นคำว่า data นะครับและอย่าลืมว่าทุกครั้งต้องต้องปิดด้วย semicolon นะครับ และที่ต้องการเก็บเอาไว้คืออะไรเก็บ dimension เอาไว้นะครับฉะนั้นมี dimension นะครับ dimensions นะครับ ntax ยี่สิบสองนะครับ แล้วเราต้องการอันต่อมาคือ character เพราะฉะนั้นผมก็จะลบลงมาเลยข้างล่างนี้นะครับ นี่ หน้าตาตอนนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันกับตัวต้นแบบที่เขาให้เป็นตัว example มาแล้วนะครับ ก็คือ เริ่มจาก begin data อย่างนี้นะครับ begin data แล้วก็มี semicolon dimensions ntax อย่างนี้ที่ว่านะครับ เอามายุบรวมกันซะนะครับ แล้วก็มีอย่างอื่นไปฉะนั้นอย่างอื่นเนี่ย เกือบจะถูกหมดแล้วครับเหลืออย่างเดียวนะครับนะเหลืออย่างเดียวสุดใครไปทำอย่าลืมนะครับ มันไม่เข้าใจคำว่า nucleotide ด้วยนะครับ มันรู้จักแต่คำว่า ดี เอ็น เอ นะครับ ต้องเปลี่ยน ที่เคยใช้ว่า nucleotide เปลี่ยนเป็น ดี เอ็น เอ ซะนะครับฉะนั้นมีมีมีแค่มีจุดว่าตรงตอนแรกที่บอกเป็น begin taxa เปลี่ยนเป็น begin data ซะนะครับแล้วก็จะเป็นยุบรวมกันเป็น dimensions ของทั้งสองอย่างคือ ntax เท่าไหร่ ncar เท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยน data type เป็น ดี เอ็น เอ ครับแค่นี้เสร็จแล้ว แค่นี้เสร็จแล้วนะครับฉะนั้นจริงๆอย่างอย่างของเราเองที่เรางาน snake เราเราก็ทำตรงนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สั่ง save ไปอย่าลืมสั่ง save นะครับ ถ้าสั่ง save เรียบร้อยแล้วรอบนี้นะครับ รอบนี้เจ้าตัว MrBayes นะครับ ควรจะขึ้นได้ครับ ตอนนี้ไฟล์ไฟล์เรายังอยู่ในโฟลเดอร์เขานะครับและ execute นะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อให้ถูกต้องนะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่เราต้องพิมพ์ให้หมดเลยนะ จะเห็นว่าคราวนี้ผ่านนะนะครับฉะนั้น step แรกที่มันจะมีปัญหากันกับกับงานของตัวเราเองคือเอ๊ะเราเราเตรียมไฟล์ Nexus ได้หรือเปล่านะครับเตรียมไฟล์ Nexus เรียบร้อยไหมบางทีเตรียมไม่เรียบร้อย มีปัญหาเรื่องชื่อไฟล์อะไรเงี้ยเป็นมันก็ไม่ผ่านนะครับ ผมผมจะแถมให้นิดนึงว่าส่วนใหญ่มักที่มักจะไม่ผ่านอันที่จะเจอปัญหาคือชื่อนะครับ สังเกตตรงนี้นะนะครับ ชื่อชื่อของของสิ่งมีชีวิตที่เราใส่เข้าไปเนี่ยครับ มันจำเป็นต้องเป็นคำต่อเนื่องกันนะครับฉะนั้นบางคนไปเว้นวรรค นะครับ มันก็มีปัญหานะครับนะมันบางทีเขาจะเห็นว่าเขาใช้ลูกเล่นว่าใช้ขีดล่างเพื่อเชื่อมคำระหว่างกันนะครับ หรือถ้าอยากให้ปัญหามันน้อยเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายเนี่ยครับเครื่องหมายผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี มันมันมันคล้ายๆเหมือนเครื่องหมายคำพูดแต่ว่ามีแค่มีแค่เส้นเดียวนะครับ ใส่มันที่ด้านหน้า แล้วก็ใส่มันที่ด้านหลังนะครับ แล้วตรงกลางคุณพิมพ์ผิดยังไงก็ตามเนี่ยมันยังไม่มันยังมันยังโอเคนะครับฉะนั้น สิ่งที่สิ่งที่คงจะต้องเหนื่อยหน่อยตอนที่เราทำงานเราเองคือทำยังไงให้การตั้งชื่อของเรามันมันรู้เรื่องให้เครื่องมันมัน execute ผ่านครับตรงนองนั้นนะ โอเค ถ้าสมมติว่าผ่านแล้วเป็นไงครับทีนี้ก็ฉลุยครับก็ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครใครจำได้ว่าจะต้องพิมพ์อะไรบ้างก็จะจะจะสามารถพิมพ์ได้ง่ายๆ เช่นก็ step ไปคือ lset นะครับ แล้วก็ nst นะครับ เท่ากับหกนะครับ rate ครับ เท่ากับอ่าอะไรนะ เมื่อกี้เป็น invar ใช่ไหม in แล้วก็ gamma นะครับ มันก็จะเซต เป็น general time divisible นะครับ แล้วก็ M C M C นะครับ ซึ่ง คราวนี้พอพอถ้าเราทำงานของเราเองจริงๆเนี่ยถ้าถ้าอยากให้มันชัวร์อาจจะไม่ใช่แค่หมื่นเราจะต้องมากกว่านั้นเพื่อให้มัน run ให้มัน run ลอง ลองเซตให้มันเยอะขึ้นดูซิว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ เช่น เท่าไหร่ดีนะ ngen ใช่ไหมครับ ngen ให้ไป อะไรดีเมื่อกี้เราเรา run เรา run หมื่นใช่ไหมนะครับ ให้ไปแสนเลยอ่ะ <laughs> ดูซิว่าจะเป็นไงบ้างนะครับจะเป็นแสนนะครับ แล้วก็ sample นะครับ frequency นะครับเก็บสิบเหมือนเดิมดูซิเป็นไงบ้างมันก็จะ run ปรื๊ดไปเรื่อยนะครับ แล้วก็เราก็หวังว่ามันจะเข้าสู่ ค่าที่ดีได้นะครับอย่าลืมมีสองค่าที่ต้องดูนะครับค่าแรกคือ standard deviation นะครับต่ำหรือยังต้องต่ำเยอะๆนะครับระหว่างระหว่างทั้งสองอ่าสอง run ว่ามัน split image มีปัญหาไหมอย่างที่สองคือค่าจำชื่อไม่ได้แล้ว เอส ดี ซี อะไรอย่างที่ที่ตารางตรงนั้นนะครับค่านั้นต้องใกล้หนึ่งนะครับค่านั้นต้องใกล้หนึ่ง ตอนนี้ก็ run ไปเรื่อยๆครับใครมีปัญหาอะไรถามได้นะ งั้นงานงานเราผมจำไม่ได้มีกี่ตัวผมเข้าใจว่าผมเคยสั่งไว้สิบตัวเนี่ยน่าจะ run ได้ไม่ยากนะครับแต่พอเป็นชีวิตจริงที่เราทำวิจัยกันเนี่ยโหมันจะค่อนข้างยากขึ้นเยอะมันก็เราคงเห็นภาพได้ละเวลามีจำนวน taxa เยอะๆนะครับ sequence ยาวยังไม่ค่อยน่ากลัวแต่ taxa เยอะเนี่ยมันมันวุ่นวายเพราะว่าจำนวน tree ที่เป็นไปได้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ แต่สิ่งที่ได้เราจะได้กลับมาคือว่า ถ้าเราทำงานอย่างอย่าง likelihood เนี่ยที่อาจารย์ปูสอนหรือผม parsimony ผมสอนเนี่ยซึ่งถ้าถ้าเราวิเคราะห์จริงๆนะครับวิเคราะห์ให้มันเป็นถี่ถ้วนจริงๆเนี่ยมันใช้เวลายาวนานมากกว่าจะ run เสร็จนะครับ ขณะที่งานที่เป็น Mister Bayes เนี่ยมัน run เร็วกว่าเยอะนะครับมัน run เร็วกว่าเยอะแต่ปัญหาคือว่ามันเข้าสู่นะครับ stationary phase เข้าสู่จุดที่น่าเชื่อถือหรือยังนะครับ แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นมันเป็นวิธีที่ดีบางคนก็ถือว่ามันเป็น natural การการวิเคราะห์แบบที่เป็นธรรมชาติครับมากมากกว่าวิธีอย่าง likelihood ที่ตามหา tree เดียวอะไรเงี้ยมันก็เขาบอกว่าการการหา tree ที่คล้ายๆกันเป็นไปได้มากๆกันเนี่ยเป็นธรรมชาติกว่าก็ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ก็จะเห็นว่าก็ run ไปเรื่อยๆฉัน ขึ้นกับเครื่องแล้วเครื่องใครเร็วเครื่องใครช้านะครับแล้วก็ เราก็จะเห็นในส่วนของ ไฟล์ที่เกิดขึ้นนะผมผมลบอันเก่าที่ที่เคยทำไว้ก่อนจะได้ไม่ไม่ลบจอเท่าไหร่ ครับ เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะสร้างใช่ไหมระหว่างที่มัน run มันก็จะสร้าง เอ็ม ซี เอ็ม ซี ขึ้นมาทำทำไฟล์ไว้เตรียมเก็บข้อมูลนะครับ run หนึ่ง run สองทั้งสอง run ที่ออกไปค่า P ค่า T เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเตรียมเก็บอย่างนี้นะครับ โดยรวมมันก็ไม่ค่อยน่ามีปัญหาอะไรฉันก็เคยเจอตอนตอนช่วงวันสอบกันเมื่อก่อนก็สนุกสนานวุ่นวายกันดีเวลาเด็กมาสอบทีเยอะๆแล้วก็เครื่องแฮงกลางทางแล้ว run ต่อไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ เข้าใจว่ามันจริงๆแล้วเจ้าหนี้ที่เรากำลัง run อยู่ขณะนี้เป็น primate คนละตัวกันกับที่เขาให้มา ตัวที่เขาให้มามี character แค่สิบสองตัวนะครับแล้วตัวที่เรากำลัง run อยู่ตอนนี้มันมีอยู่ยี่สิบสองตัวนั่นนั่นคือนั่นคือทำไมมันถึงได้ใช้เวลานานกว่าด้วยนะครับแล้วก็จะจะเห็นว่า เอส ดี ไม่ต่ำเท่าอันแรกรอบแรกทำสิบตัวเนี่ย เอส ดี ต่ำแป๊บเดียวก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่างๆนี้ก็จะเห็นว่าเห็นโลกความจริงมากขึ้นแล้วว่าค่า เอส ดี เนี่ยก็ยังค่อนข้างสูงนะครับ เราเรา run หนึ่ง หนึ่งแสน generation ใช่ไหมครับ เก็บทุก สิบ ก็ได้มา หมื่น ตัวอย่างเนี่ย แต่ เอส ดี ขนาดนี้ก็ยังสูงอยู่เลย ศูนย์จุดหนึ่งแปด เป็นต้นนะครับ เราเราน่าจะถ้าถ้าเราบอกว่าจะเอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ significant มันก็โอเคก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่ว่าถ้าเราจะเอา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเอาให้ต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็ควรจะต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั้นแนวแนวโน้มจริงๆ เวลาเราทำงานชุดนี้ซึ่งมี ยี่สิบสอง taxa เนี่ย ก็อาจจะต้อง run เยอะกว่านี้ ต้อง run เป็นล้าน แล้วก็ บางทีจะต้องทิ้งคอมพิวเตอร์เอาไว้ แล้วก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ค่า แต่ข้อเสียก็คือว่ายิ่งยิ่งคุณ run เยอะๆ คุณมีจำนวน tree ที่เกิดขึ้นเยอะ แล้วกว่าคุณจะทำ consensus ยุบมาลงเนี่ย ก็จะยุบค่อนข้างลำบากด้วยนะไฟล์จะใหญ่มาก อันนี้ก็จะเห็นว่าได้ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดแปดสี่ นะครับจากการ run อันนี้ ซึ่งซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบแล้วก็คือก็อาจจะยังไม่ดี ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อีก เราอาจจะ run ต่อไป เช่นกด yes แล้วก็ run ต่อไปอีกก็ได้ หรือว่า แต่ถ้าเราคิดว่าพอแล้วนะครับเคสบอกเอาเอา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็จะบอกว่า no ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมลอง no ก่อนเพราะเวลาเรามีน้อยเนอะครับ มันก็จะวิเคราะห์อย่างที่เราพูดไปแล้วนะคือคำนวณออกมานะครับ แล้วก็คำนวณเก็บไปนะเราก็ไปดูเนี่ย ข้อมูลก็จะมาแล้วครับ จะเห็นว่ามีข้อมูลเก็บเอาไว้นะครับในนี้ครับเออไม่มีข้อมูลของ run สองเนี่ยแปลกดี มันควรจะมีข้อมูลของ run สองในนี้ ขึ้น run หนึ่งแล้วโอเคเนี่ยครบแล้วนะครับนะก็จะเห็นว่าไฟล์ไฟล์ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่ากว่าอันแรกที่ตอนแรกใช้ primate เฉยๆที่ว่ามี สิบสอง ตัวนี่มัน ยี่สิบสอง ตัวนี้ก็แล้วเราก็เก็บข้อมูลเยอะขึ้นด้วยก็ใหญ่ขึ้นนะครับฉะนั้นคุณยิ่ง run เยอะเท่าไหร่ไฟล์ตรงนี้นะครับตรงยิ่งจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ step ต่อไปทำอะไรเอ่ย step ต่อไปก็คือเราก็จะเริ่ม sum แล้วก็ burn in นะครับฉะนั้นเราก็จะมีอันแรกคือ sum p ก่อนนะครับ เพื่อรวบรวมพารามิเตอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ burn in นะครับซึ่งคิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมทำแสนใช่ไหมรอบรอบแรกมันสองร้อยห้าสิบฉะนั้นตอนนี้มันก็ต้อง burn in เป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ปึ๊บมันก็ทำมาอ่าแล้วก็มาดูก็จะเห็นค่าค่า พี เอส อาร์ เอฟ ที่เราดูดูตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าถ้าจำในชีตได้คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง มันดูดูตอนนี้คือทุกอันต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์สอง หมด จริงๆก็อยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ใช้ได้ในนี้อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ถ้า ถ้าเกิดคุณอยาก run อีกก็ run แต่ตอนนี้คือเกณฑ์ใช้ได้ อันนั้นคืออย่างที่หนึ่งนะครับทำ sum p ต่อไปก็เป็น sum t นะตัว t นะครับ เพื่อเอา topology มารวมกันนะครับ ก็คล้ายกันเลยก็ burn in ด้วยนะครับ เท่ากับ burn in สองพันห้าร้อย นะครับเป็นกราฟที่มันไต่ขึ้นไป สองพันห้าร้อย อ่า generation แรกจะตัดทิ้งนะครับ ปุ๊บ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 นะครับ ก็ได้ออกมาครับก็ได้ออกมาเรียบร้อยครับ แล้วก็เป็น tree ออกมาครับ tree ที่เป็นไปได้ก็มีมีเยอะเหมือนกันเนาะนะครับนะ ก็ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราไปดูในส่วนของ Mister Bayes นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะเก็บไปแล้ว แล้วก็เดิมครับมีจุด con อยู่นะครับนั้น step ต่อมาก็คือตอนนี้เราก็ไม่ใช้เจ้า ตัว Mister Bayes แล้วเราก็ใช้ตัวของ Fig Tree มาเปิดนะครับ ก็เอา Fig Tree มา Open File นะครับ เปิด เอาจุด con นะอย่าลืมนะใช้จุด con นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา เหมือนเดิมเขาถามว่าตัวที่เรา label ที่ node มาด้วยคืออะไรเหรอ ก็พิมพ์ไปนะครับแล้วจำคำศัพท์เนอะเขาเรียก posterior posterior เนี่ยนะครับ posterior probability นะครับ เราก็ได้เราก็ได้ tree ออกมาแล้วก็เป็นเรื่องของเราที่จะต้องไปไปจัดให้สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดหรือไซส์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ตัวที่เราจะดูกันตรงนี้นะครับ node label นะครับ นะอย่าลืมไปติ๊กติ๊กก่อนนะครับ เสร็จแล้วเอาลงมาแล้วก็เลือกครับ เป็นคำว่า posterior probability ฉันก็จะได้เห็นตัวเลขครับ เลขมันตัวเล็กเนาะเราจะให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย โอเคครับผมเปลี่ยนตัวหนังสือนิดนึงด้วยให้เห็นชัดชัดขึ้น ทิปเลเบลไปเป็นตัวหนังสือชัดขึ้นสิ อ่านะครับ แล้วก็จะเห็นตัวเลขประกอบขึ้นมาใช่ไหมครับฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีหลายจุดนะครับที่โอเคแน่นอนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใช่ไหมแต่มันก็มีจุดที่อ่ะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ก็แปลว่านี่คือกิ่งนะครับก็แปลว่ายังพอได้แต่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ก็แสดงว่าเริ่มมีความไม่ไม่น่าเชื่อมั่นใช่ไหมนะครับในโลกความจริงเราก็รู้มันมันอุรังอุตังกับกับกิบบอนมันไม่ได้จับกันเนาะนะครับแล้วก็บางส่วนนะทีนี้ก็ ถ้าเราจะทำเรื่อง rooting นะครับในรูปนี้เราก็จะไปคลิกนะครับในบางกิ่งที่เราสนใจจะใช้อย่าลืมนะใช้คลิกก่อนนะไม่เหมือน MEGA นะครับ MEGA มันมัน run ได้เลยใช่ไหมนี่คลิกก่อนนะครับแล้วคุณก็ไปไป root มันใหม่กด reroot นะครับ ปุ๊บเนี่ย เพราะรูปรูปเมื่อกี้ตอนแรกที่ขึ้นมาเนี่ยมันเอาตัวส่วนของอะไรอ่ะ ชิมแปนซีเป็นตัว root มันดูตลกใช่ไหมครับมันก็ควรจะต้อง root ใหม่ตอนนี้ผมก็ก็จัดใหม่นะครับก็จะเห็นว่าเป็น ตัวของพวก New World Monkey อยู่ข้างล่างครับแล้วก็ Old World Monkey อยู่ข้างบนแล้วตรงนี้จะยังไม่ค่อยสวยอ่ะก็อาจจะหมุนกิ่งสักหน่อยก็ไปแตะนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ reroute คือ root ใหม่ใช่ไหมอันนี้ rotate นะครับมันก็จะดูสวยขึ้นนะ ปกติเป้าหมายของเราเช่นเราทำเกี่ยวกับเรื่อง primate เราคงอยากให้คนข้างบนใช่ไหมฮะจะได้สวยๆเป็นเป็นลูกเล่นของเราได้ ครับ เนี่ยมันก็จะดูดูสวยขึ้นว่าเรียง human chimp กอริลลาโอรังอูตังกิบบอนแต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เรียงนี้นะมันเป็นฝีมือจากที่เราหมุนนะครับเอ่ออย่างเราตังกิบบอนก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วกิ่งตรงนี้ค่าค่าต่ำนะถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าห้า ถือว่าค่าต่ำมันแปลว่ามันเหมือนกับ ภาษาผมเรียกว่า polytomy คืออาจจะล้มลงมาเลยก็ได้สัมพันธ์ตรงตรงโอรังอูตังกิบบอนไม่ชัดเจนว่ามันรวมกันก็ก็ล้มไปเลยก็ได้ครับ เราต่างจะอาจจะใกล้ข้างบนมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเป็นต้นแต่ว่าอย่างน้อยเรารู้ว่า human กับ chimp ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็จัดไปฉันอย่างรูปนี้ก็ก็เสร็จแล้วนะครับ สามารถจะ export ได้ครับ export graphic นะครับ เป็น อี เอ็ม เอฟ นะครับตั้งชื่อซะแล้วก็เอารูปนี้ไปแปะในรายงานนะครับ ดังนั้นงานงาน มิสเตอร์ Bayes ก็ก็ประมาณนี้เอง <laughs> ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับเอ่อ งั้นผมจะสั่งเป็นการบ้านไปเดี๋ยวผมค่อยพอเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาพิมพ์เรียบเรียงทีหนึ่งในใน Blackboard นะครับว่าต้องการอะไรบ้างแต่คร่าวๆคือเหมือนเดิมครับใช้ใช้ไฟล์เดิมที่ที่เราเคยเตรียมกันไว้นะครับเอ่อไฟล์ไฟล์ของงูที่เราเตรียมกันไว้แล้วก็ใช้หลักการนี้ครับทำหนึ่งคือคุณต้องแปลงได้ใช่ไหมตอนนี้คุณคุณอาจจะมี FASTA อยู่ในมือคุณอาจจะมี MEGA อยู่ในมือครับต้องหาทางแปลงเป็น Nexus นะครับแปลงเป็น Nexus แล้วก็พอแปลงเป็น Nexus อย่าลืมว่าถ้าใช้ Mega แปลงเป็น Nexus ตรงบล็อกคำสั่งข้างบนมันต้องเปลี่ยน นะมันมันจะแยกเป็น ข้อมูลเป็น Data ของ Taxa กับ Data ของ Character จากกันไม่ได้นะครับเพราะ มิสเตอร์ Bayes เปิดไม่เป็นก็ไปจับมันยุบรวมกันซะนะครับตาม format ที่ผมให้ในในในเอกสารประกอบหรือว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดได้ว่าก็เปลี่ยนเป็นแค่ begin data นะครับแล้วก็ semicolon แล้วก็ dimensions นะครับ ntax ncar เท่าไหร่นะครับ ลงมาเรียบร้อย อย่าลืมเปลี่ยนตรง data type ให้กลายเป็น ดี เอ็น เอ นะมันไม่รู้จัก nucleotide แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็มารันในส่วนของ มิสเตอร์ Bayes นะครับ เรามีสิบตัวก็ก็ก็รันให้เยอะหน่อยก็ได้ลองลอง test test ดูครับเราจะรันรันแสนรอบอย่างผมก็ได้เป็นต้นนะครับแล้วก็ เอาจนสุดท้ายให้กลายเป็นจุด con ให้เป็นไฟล์จุด con เพื่อจะได้มาเปิดอย่างนี้นะครับ สิ่งต้องทำก็คล้ายๆกันก็คือว่าพอจนรูปสุดท้ายเรียบร้อยแล้วรูปรูปที่เราจัดเรียบร้อยนะเราบอกว่าต้องต้องจัดนะเอารูปอยู่ข้างนอกต่างๆจัดเซตแต่ในเราไปแปะใน Word เพื่อส่งเนี่ยก็ต้องเขียนคำบรรยายใต้ภาพเหมือนเดิมนะว่าใช้วิธีอะไรนะครับใช้วิธีอะไรได้ค่าเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมว่าภาพจะสำเร็จอย่างนี้ได้บนบนบนกิ่งต้องมีค่า posterior probability นะนะครับนะอย่าอย่าลืมว่าต้องต้องมีค่า พวกนี้มาด้วยถึงจะถือว่าใช้ได้นะครับในงานในงานที่เป็น Bayesian นะครับ มีเท่านี้แหละครับ <laughs> นะถ้าคือถ้าถ้าถ้าเราเรียนด้วยกันในเลคเชอร์จริงๆในห้องเรียนจริงๆเราก็จะนั่งไล่ดูทีละเครื่องได้ว่าเครื่องใครทำได้ไม่ได้บ้างอย่างไรบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคมีใครมีคำถามอะไรบ้างไหมครับ ก็ก็หวังว่าจะทำได้นะครับนะฉะนั้นก็ถ้าระหว่างที่ที่ที่ไปทำแล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งเข้ามาถามได้นะครับใน Facebook ในต่างๆได้นะครับ วันนี้น่าจะแค่นี้นะครับโอเค แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าไม่มีเรียนสัปดาห์หน้าผมจะปูคุมแลบปีหนึ่งแล้วก็ไปเจออีกทีคือสองสัปดาห์ถัดไปนะครับโอเค ครับแค่นี้นะครับนี้ ผมกด End แล้วนะครับ